สวัสดีครับ ผมครูหยง จีเนียสสแควร์นะครับ อายุ สามสิบแปด ปีกรุ๊ปเลือด A นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ ในส่วนของการงดทานเนื้อสัตว์นะครับในบางมื้อเนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ยที่ผมปกติเนี่ยก็เป็นคนกรุ๊ปเลือด A อยู่แล้วนะครับ ซึ่งคนกรุ๊ปเลือด A เนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารนะครับ แล้วก็มักจะทานอาหารที่เป็นพวกผักๆเนี่ยจะดีกว่าการทานเนื้ออยู่แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ย เป็นอย่างนั้น แต่ ด้วยความที่เพื่อนๆเนี่ยมักชวนผมเนี่ยไปนู่นไปนี่นะครับ ไปนั่นจนกระทั่ง รู้สึกว่าชวนไปกินบุฟเฟ่บ่อยเหลือเกินนะครับอ่าจนกระทั่งมันเริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วนะครับ พอมันอ้วนขึ้นมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับคอเลสเตอรอลในเลือดสูง พันธุกรรมของคุณพ่อก็เป็นเบาหวานด้วยนะ มันก็เลยทำให้ ผมเนี่ยมีอัตราความเสี่ยงมากกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็หมอเนี่ย เริ่มให้อ่าเริ่มเริ่มบอกแล้วว่าถ้าคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยมันสูงเกินสามร้อยขึ้นไปเนี่ยนะครับ ต้องให้ยาแล้วนะ แล้วอาจจะเป็นเบาหวานได้อ่าหลังจากนั้นนะครับก็เลยตั้งใจลดนะครับ แล้วก็กินอาหารนะครับที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์เนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับอ่าก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยไม่ได้ทานเนื้อสัตว์นะครับ เป็นลักษณะของพืชผักผลไม้นะครับ แล้วก็อาหารที่เป็นวีแกนนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยผลที่ได้รับต่อจากนั้นเนี่ยก็คือ คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดเนี่ยมันลดลงนั่นเองนะครับ โอ้โห ดีไหมครับ ในส่วนของการทาน พืชผักแทนมื้ออาหารที่เป็นเนื้อเนื้อนะครับ ไขมันในในเส้นเลือดเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับ นี่คือเหตุผลหลักนะครับในส่วนตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผมเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องอาหารวีแกนที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันนี้นะครับ ว่ามันเป็นเทรนด์จริงๆนะครับ พูดในช่อง YouTube ของผมเองนะครับ ก็คือช่องครูหยง จีเนียสสแควร์เนี่ยนะครับ เป็นลักษณะของการบอกนะครับว่า สี่ เหตุผลในการทาน plant based meat โดยเนื้อหาหลักๆเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการลดโลกร้อนนั่นเองนะครับ การลดโลกร้อนเนี่ยจะทำให้การที่เราปลูกพืชนะครับพืชผักผลไม้เนี่ยนะครับ มันใช้ มันมันมีการปล่อยแก๊สเนี่ยเรือนกระจกเนี่ยน้อยกว่านะครับ ในส่วนของการที่เราจะไปเลี้ยงปศุสัตว์ใหญ่ๆนะครับ แล้วเอาเนื้อเข้ามาด้วยนะ ทั้งทรมานเขาอีกนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนอีกนะครับ ดังนั้นจึงเป็นเทรนด์นิยมสมัยใหม่เลยนะครับ ของวัยรุ่น อ่าวัยวัยรุ่นวัยทำงานวัยอันไหนวัยไหนไหนก็กินได้นะครับ ซึ่งดีต่อสุขภาพและ เป็นไงครับช่วยโรคของเราด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยดีต่อสุขภาพมากมายนะ อ่าในส่วนของโรคหัวใจก็จะลดลงด้วยแล้วก็เราก็มีวิตามินเกลือแร่นะครับบำรุงร่างกายด้วยนะครับตรงนี้ดีซ้ำดีซ้อนเลยนะครับฉะนั้นผลคุณประโยชน์ตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ ต่อไปนะครับในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า plant based meat เนี่ยนะครับก็จะเป็นทางเลือกหลักของคนในอนาคตเลยทีเดียวนะ คราวนี้นะครับในส่วนของตอนที่ ในอดีตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทานมังสวิรัติมาก่อนนะทานเจมาก่อนนะครับตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม สี่ ทานเป็นเวลาสี่ปีนะทานจริงจังเลยนะครับจากการที่ไปรับทำนะครับอ่าเกี่ยวกับ การทานเจแล้วก็ได้ดูเกี่ยวกับสารคดีนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการทรมานสัตว์อ่ะจากการฆ่าสัตว์นะครับก็เลยทำให้สงสารนะครับก็เลยทานมาเป็นระยะเวลาสี่ปีแต่ด้วยอุปสรรคนะครับเรื่องของการที่ ทานเจเนี่ย ผู้คนรอบข้างเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันยุ่งยากจังเลยนะครับทำไม อาหารการกินเนี่ยซื้อไม่ได้นะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกลับมาทานเนื้อบ้างนะครับจนในที่สุดนะครับจนถึงปัจจุบันนี้มีความง่ายดายนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์วีแกน ที่หาซื้อง่ายๆนะครับของผลิตภัณฑ์ MeatZero นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย MeatZero สามารถซื้อได้นะครับในซูเปอร์มาร์เก็ต ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท็อปนะครับอ่าโลตัสร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น Lazada นะครับช็อปทางออนไลน์นะครับแล้วก็ Shopee สามารถซื้อได้ทุกที่เลยนะครับฉะนั้น ง่ายมากๆสำหรับเราในการทานวีแกนแบบนี้แล้วเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราไม่สามารถทานวีแกนได้จริงไหมครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับในครั้งนี้นะครับผมมาแชร์ประสบการณ์ตัวนี้ หลายคนอยากเชิญชวนครับให้ทุกคนมาทานวีแกนกันเยอะๆนะครับเพื่อ สุขภาพของเราแล้วก็ช่วยโรคของเราด้วยนะครับรวมไปถึงช่วยสัตว์ตัวน้อยๆที่น่าสงสารด้วยนะครับอ่า กับ MeatZero นะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ See you นะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย